มันไม่หักอุ้ยเอ้ยทำไมอันนี้หักได้อะยังไม่รู้เลยอร่อยหรือไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยก็ให้คนอื่นไม่ได้
เขาไม่รู้หรอกว่ากิมจิจริงๆรสชาติเฮ้ยอย่าใส่มากนะพี่เอเขาผมน้อยอยู่
미쳤다 너무 맛있다 ชิ้นสุดท้ายมาอย่างนี้นะ
ดูมาเหรอ
อืมผมก็อยากกินกิมจิแบบตอนๆอย่างนี้
อะไร
ว้าว
ทุกคนมีอะไรจะอวด คือเราชอบล้างผักล้างอะไรตรงนี้ใช่ไหม แล้วดูดิ นี่ต้นต้นมะเขือเนี่ย มันขึ้นเอง ออกลูกเต็มเลย อันนี้ก็ขึ้นเองเนี่ยพริก
เออเออ
เนี่ยดูดิ พริกเต็มเลยอ่ะ ต้นใหญ่ด้วย เธอรู้ไหมว่ามันออกดอกเยอะอย่างนี้นะ
ใช่
นี่มันจะออกลูกนะ
ก็เลยเขาอะชอบล้างผักอยู่ตรงนี้ไง
แต่ว่าต้นผักกาดขาวมันไม่ขึ้นนะ
เขาทิ้งอยู่ตรงนี้ไปแล้ว
มันไม่ขึ้นนะต้นแบบนี้
อ๋อจริงเหรอ
เมื่อก่อนเราล้างแถวนี้เป็นแบบนานเนอะต้องหลายเดือนเนอะ
แล้วก็ทุกคนตอนนี้ผมก็ทำกิมจินะครับกิมจิอ่ะแต่ไม่ใช่ทำวันนี้นะวันนี้ผมแค่หมักในเกลือเฉยๆเพราะว่าต้องหมักไว้นานนะครับเป็นหลายชั่วโมงอยู่ดีๆผมก็อยากจะทำกิมจิเองเพราะว่าช่วงนี้อ่ะส้มกับผมอ่ะเริ่มจะกินกิมจิเยอะขึ้นแล้วนะครับเมื่อก่อนนะเราอยู่ที่คงจะไม่เคยกินเท่าไหร่นะ
เพราะว่าเราสั่งกิมจิมาแล้วเราก็ซื้อข้าวเซเว่นกินมันเลยไม่เข้ากันไง ตอนนี้เราทำกับข้าวกินไง
แล้วก็จริงๆอ่ะผมก็อยากจะสั่งกิมจินะครับทุกคนแต่ว่าเราอ่ะบ้านแบบในเมืองด้วยบ้านนอกด้วยใช่ไหมครับกิมจิไม่มาถึงนะ <laughs> ไม่มาถึงอ่ะ
ร้านที่เราเคยสั่งใช่ไหม
เออ
กลับเกาหลีไปแล้ว
ใช่ คนเกาหลีขายนะครับเมื่อก่อนนะแต่ว่าตอนนี้กลับไปแล้วนะแล้วก็ผมก็อยากจะกินเป็นกิมจิแบบสีแดงๆอย่างนี้นะครับทุกคนไม่ใช่กิมจิหั่นมา
กิมจิทั้งต้น
ทางต้นอ่ะแมคโครโรบินสันนะขายกิมจิเต็มเลยใช่ไหมครับบิ๊กซีก็ยังขายอยู่แต่ว่าทุกที่อ่ะขายกิมจิแบบหั่นมา
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
ใช่แต่
เราอยากกินเป็นชิ้นใหญ่ๆอร่อยกว่า
ใช่ก็เลยวันนี้ลองทำแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนผมจะแบบทำกิมจิเก่งหรือเปล่าวันนี้ผมก็มักไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็โทรถามแม่ดีกว่าเนาะ
เขาขอหั่นได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาดูมา
ต้องหั่นอย่างนี้นะ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องหั่นแล้ว
บ้าต้องตัดตรงนี้ด้วย เขาดูมา
ถ้าตัดตรงนี้แบบไม่ใช่เป็นชิ้นๆแล้วนะ
เป็น เขาดูมาก็เขาอยากทำไง แล้วก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม นี่
ถ้าอย่างนั้น
อย่าแกะสิคะ
เธอต้องเกดีเพราะว่าข้างในต้องใส่เกลือ
เอาเหรอเอาโอเคไม่เป็นไร
เธอ อย่างนี้ไม่ใช่เป็นต้นแล้วโอ้โหทุกคนต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าข้างในอ่ะแบบมีหลายชิ้นใช่ไหมครับหลายชั้นอ่ะต้องใส่เกลือเรื่อยๆนะแต่ทำอย่างนี้อ่ะแบบใส่เกลือแบบ
เออไม่เป็นไรเขาขอโทษ
ไม่เป็นไรนะที่รัก
ไม่เขาจะทำให้ดูไงว่า เออ ถ้าทำกิมจินะ ห้ามทำแบบนี้เออทำแบบนี้
อ๋ออยากจะโชว์ใช่ไหม
ใช่ เผื่อคนอื่นเขาทำผิดไง
แล้วก็น้ำอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนผมก็ใส่เกลือมาแล้วนะ
อันนี้ผักกี่กิโลเนี่ย
อาจจะเกือบสามกิโลได้นะ
เวอร์
จริงๆวันนี้ช่างมาแล้วไงผักอันนี้เล็กกว่าของเกาหลีนะครับแต่ว่าข้างในยังสวยอยู่ถ้าอยากจะดูผักของเกาหลีจริงๆใช่ไหมครับเข้าไปดูสะพายเกาหลีนะครับผมก็ดูบ่อยมากเลยจริงๆเคยไทยก็ที่นี่
แล้วถ้าเขยไทยอะ มีอะไรให้ดูอะผักแห้ง
กินแล้วก็ว้าวอย่างเดียว เอาเกลืออย่างเนี้ย
เดี๋ยวว่า เกลือนี้เค็มมากเลยนะ
ไม่เป็นไรอันนี้สุดท้ายก็ล้างล้างเหมือนกัน
จริงๆเกาหลีจะใช้เกลือเม็ดไม่ใช่เหรอ
ใส่เกลือเม็ดๆก็ดีนะครับทุกคนเฮ้ยเธอรู้ได้ยังไงอ่ะ
เขาดูเธอบ่อยไงไหนบอกว่าใส่ทีละใบไงนี่เทขี้เกียจแล้ว
เทยาก
ก็ถือซองไปเลยไม่ต้องเทใส่มือเขารู้แล้วทำไมถึงใช้เกลือดอกที่เป็นเม็ด
ใช่ไหม
แต่อย่างเงี้ยมันจะถึงเข้าถึงเกินไปเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมท่านโดนหนอนใช่ป่ะ
อืม
หนอนก็วิ่งออกมาแล้ว
นอนคืออะไรเหรอ
ตัวกินผักไง
ใส่เกลือเยอะขนาดนั้นจะวิ่งมากินเหรอ
วิ่งออกไป
อ๋อวิ่งออกไป
บ้านเรามีโอ่งนะ
จริงๆอ่ะกินทำกิมจิแล้วก็เก็บไว้องก็อร่อยนะครับทุกคน
เขาพาไปดูโอ่งไหมเอ้ยอันนี้เขาเรียกไห
กินเข้าไปได้หรือเปล่าปักเล็กขนาดนั้น
เข้าไปได้แต่ว่าไม่รู้ออกมาได้หรือเปล่า
เฮ้ย
<laughs> หรือว่าเราไปซื้อโอ่งไหมนี่ที่นี่ราชบุรีนะ
เธอเขาไม่อยากจะลงทุนกับกิมจิเขาขนาดนั้นเธอแล้วก็เขาซื้อกี่กิโลมาอันให้เขาหน่อยดิ
สามจุดเก้ากิโล
ใช่ไหม
สี่กิโลค่ะ
อุ้ยเห็นไหมครับทุกคนสี่กิโลนะถ้าสี่กิโลนะครับทุกคนโอ้โหกินได้กี่วันนะเนี่ย
เป็นเดือนอะ
เป็นเดือนเนาะแล้วก็ทุกคนไม่ใช่น้ำใส่ให้อย่างนี้นะเปิดน้ำเบาๆแล้วก็ให้แบบจอมอย่างเนี้ยให้แบบจอมจอมโอเค
หาฝามาปิดด้วยนะ
จ้า
เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรรู้ป่ะ
อะไร
จิ้งจก
จิ้งจกกินผักเหรอแข็งขนาดนั้น สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนเมื่อคืนนะผมก็มักไว้เกลือใช่ไหมครับหลังจากมักไว้เกลือประมาณสิบหกชั่วโมงแล้วนะครับนี่นะหนึ่งสองสาม ได้กินแบบเกลือกับผักอ่ะได้กินแบบกิมจินิดๆเดี๋ยวลองดูว่ามักดีหรือเปล่ามักดีหรือว่าไม่ดีก็ต้องดูผักนะครับทุกคนผักกดอย่างเนี้ยแล้วก็ไม่หักนิ่มๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือมักดีนะมักดีจริงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับมันไม่หักอุ้ยเอ้ยทำไมอันนี้หักได้อะ น่าจะไม่หักอุ้ย <coughs> อันนี้เดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไร น่าจะข้างบนเนี่ยข้างบนมันไม่โดนน้ำเท่าไหร่ก็เลยแบบแข็งนิดนึงแต่ว่าข้างล่างๆเห็นไหมครับอาจจะอันนี้มักดีนะครับทุกคนผมก็รีบล้างดีกว่าใช้อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าแข็งมากถ้าวันนี้ผมทำได้นะน่าจะแม่เกาหลีภูมิใจมากเลยเมื่อคืนนะส้มห่วงว่าแบบใส่เกลือเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ยังไงยังไงก็ต้องล้างอยู่แล้วล้างให้แบบถึงข้างในเลยนะ ไม่ได้แม่ก็ทำกุ้งแห้งอยู่ ต้องใส่มอทอนน้ำมันเหรอมอทอนไหลน้ำมันปะ
มันจะหมดเหรอคะ
วันนี้หมูเยอะนะ
เอ้ยใส่ได้สิ
แต่วันนี้ต้องใส่แบบหลายชั่วโมงไงสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
โอ้ยเขารอได้
รออะไรอ่ะ
สองชั่วโมงสามชั่วโมงเขารอได้ตลอด
ต้องรอเพราะว่าอันนี้ใส่ในเตาอบปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ทำกิมจิเลย
เอาเหรอ
ทำกิมจิต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ไม่มีเวลาให้เขาเลยเหรอ
ไม่มีโรยห้าสิบองศาประมาณสองชั่วโมงนะครับทุกคนแต่ว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนอ่ะอันนี้สูงสุดคือหนึ่งชั่วโมงเคยผมก็ค่อยๆมาดูดีกว่าเนาะอย่างนี้ไว้ก่อน
เธอเอานี้มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้ต้องมีอะไรแบบยุ่งยากหน่อยทำกิมจิเนี่ย ยุ่งยากจริงนะครับทุกคนก็เลยบ้านผมอ่ะส่วนมากไม่ทำกิมจิกินถ้าที่บ้านไม่มีคุณยายใช่ไหมครับส่วนมากก็ซื้อกินนะต้องทำอันนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนหัวไชเท้าก่อนนะ
ทำไมไม่ไม่ไม่วางทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนล่ะวางไว้ทิ้งไว้แล้วก็รวบเก็บถังขยะโยนไปทิ้งอย่างนั้นได้ไง
ยูมชอบทิ้งอย่างนี้แหละ
ไม่เอา
ผมอยากให้เกิดในสวน
มันไม่เกิด
<laughs>
มันจะเน่าแล้วมันเละเทะ
ที่บ้านจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยต้นเกิดมาเพราะว่าใครเพราะว่าใครอันนี้ทำเหมือนแบบส้มตำนะครับทุกคนภาษาเกาหลีเรียกว่ากิมจิโซนะกิมจิโซหมายความว่าเครื่องในกิมจิ
มีอะไรให้เขาช่วยไหมจ๊ะ
ไม่ต้องถ้าเธอช่วยใช่ไหมกิมจิในวันนี้พังหมดเลยจริงๆผมก็อยากได้มีดอันนี้ของเกาหลีนะครับทำให้แบบไม่ใช่เส้นแบบบางขนาดนั้นนะเส้นแบบอ้วนๆนิดนึง
ถ้าไปเกาหลีเธอก็ไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้กลับมาสิ เมื่อก่อนใช่ไหมเธอไปเกาหลีใช่ป่ะเธอชอบเดินไปช้อปปิ้งใช่ไหม
อืม
แฟชั่นรองเท้ากระเป๋านู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เขาว่าถ้าไปคราวนี้ใช่ไหมเธอไปไหนรู้ป่ะเกี่ยวกับครัวอะไรเงี้ยแน่น่อนเธอเปลี่ยนไปแล้วนะเยอะนะคะเนี่ย
อะไร ใช เยอะ
ไหนลองเอียงกระมังให้ดูหน่อยสิโอ้โหนี่ขนาดแค่ทำน้ำไม่นี่นะ
เพราะว่าวันนี้แม่กิมจิเยอะไงเมื่อวานน่ะเขาคุยกับแม่เกาหลีแล้วนะแม่เกาหลีแนะนำให้ว่าทำน้อยๆก่อนไหมจะอร่อยหรือเปล่าทำเยอะเลยก็ไม่อร่อยต้องทำยังไงอะต้องทิ้งหมด
เอาจริงๆแม่เธอพูดถูกนะ
อยู่ตรงเนี้ยใส่น้ำปลานะหนึ่งแก้ว
เอาก็อีกก็
นิดนึง เธอดูดิ เออ
ลองชิมสิคะ
อันนี้เหรอ
ปกติเธอชอบชิมไม่ใช่เหรอเธอต้องชิมให้ตลอดดิไม่ใช่เลือกชิม
อืมเค็มมากอย่างนี้ก็ถูกนะครับทุกคนจริงๆต้องให้แบบเค็มมากอันนี้มาไว้ก่อนนะ
กี่นาทีคะ
ไม่นานหรอกแค่วางเฉยๆตอนนี้รู้ไหมเขาทำอะไร
ต้มน้ำทำอะไรสักอย่าง
ต้มน้ำใส่เป็นข้าวเหนียว
ทำไมต้องใส่แป้งข้าวเหนียวด้วยอะคะ
ทำให้เหมือนแบบอาหารแบคทีเรียนะแต่ว่าแบคทีเรียของกิมจิอะแบบไม่เหมือนกับแบคทีเรียแบบไม่ดีนะอันนี้เรียกว่าอะไรภาษาไทยอะแบคทีเรียให้สุขภาพช่วยสุขภาพอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เขียนภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษให้นะครับปกติกิมจิอะข้างในมีแบคทีเรียของดีเยอะนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีอาหารนะแบบไม่เกิดไม่เกิดมาเยอะไงอันนี้คือทำให้แบบอาหารนะอาหารแบคทีเรียและถ้าแบคทีเรียกินแล้วก็แบบเกิดเรื่อยๆใช่ไหมครับทำให้กิมจิเปรี้ยวนะช่วยสุขภาพได้เยอะด้วย
อ่า อืม เข้าใจค่ะ อืม ของดองเข้าใจค่ะ
ไม่ต้องแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะครับทุกคนแป้งสาลีก็ได้แป้งข้าวก็ได้อะไรได้หมดอ่ะ
แป้งทาหน้าได้ไหมของ
ลองทำปะล่ะให้แบบละลายน้ำก่อนเดี๋ยวใกล้แล้วนะครับทุกคน top secret ของผม
ไม่ใช่ของเธอค่ะ
top secret ของแม่
<laughs> เธอต้องให้เครดิตแม่ด้วยนะ
ปกตัวนี้ก็ได้ top secret ของแม่คือ เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่เอามาเหรอเดี๋ยวนะทำอันนี้ก็โอ้ย
เธอ
ทำผิดแล้วทำผิดแล้ว
มานี่เดี๋ยวมาดูก่อนดิทำไมทำผิดจะได้เตือนคนอื่นเขาห้ามทำยังไงห้ามเปิดไฟแรง
เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้แม่เกาหลีก็พูดแล้ว
ว่า
ลูกต้องต้องทำอันนี้ห้ามคุยอะไรนู่นนี่นั่นเยอะนะ
จริงเหรอ
จริงๆเป็นแบบนี้แล้วเป็นก้อนแล้วเป็นจกจกไปแล้วเอาทำไมทำไมก็ไม่ต้องคุยกับเขานะ
ไหนมาดูดิมันเป็นยังไงคะมาดูใกล้ๆก่อน ทิ้งทำมา โอเค
ฉันก็งงเหมือนกันแหละกระบวยที่บ้านมีเยอะแยะเขาจะซื้อมาทำไมอีกวะ
ไม่ผมก็อยากจะแยกการใช้เพราะว่าบางทีแบบ
ห้ามคุย
เออเออเออ เห็นไหมแป๊บเดียวก็เป็นอย่างนี้อ่ะเธอดูดิ
เป็นอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมคะ
อืมปิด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  โอ้ห้ามเล่นอะไรห้ามคุยอะไรอย่างนี้นะนี่ต้องสามารถทิ้งนะเพราะว่าแป๊บเดียวมันไหม้ Top secret มาแล้วนะครับทุกคน Top secret คือ
คานออ๋อรู้แล้วกิมจิคนอื่นเนี่ยเขาใช้แบบว่ารสชาติแบบ original ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าของแม่เธอนี่ใส่ชูรสพวกรสดีใช่ไหม
พี่แม่เกาหลีทำกิมจิเป็นนะครับแต่ว่าไม่ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนแม่ทำกิมจิอร่อยมากก็เลยเมื่อนะผมก็โทรถามว่าแม่เพื่อนแม่ทำไมกิมจิอร่อยกว่าแม่เยอะผมก็อยากรู้สูตรของเพื่อนแม่แล้วก็แม่รู้สึกแบบโกรธใช่ไหมก็เพื่อนแม่ก็ใส่แบบชูรสรสดีไงอะไร
อ่า <laughs> แล้วเขาใส่จริงหรือเปล่า
จริงๆ ใส่จริงก็เลยผมก็แบบหา YouTube นะครับหา YouTube แบบกิมจิทำยังไงให้แบบอร่อยที่สุดคืออันนี้กับชูรสอ่ะก็ชูรสก็เรียกว่า เอ็ม เอส จี ใช่ไหมครับที่เกาหลีก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้ที่เกาหลีไม่มีอ่ะอันนี้รสหมูใช่ไหมที่เกาหลีใช้รสเนื้อวัวนะแต่ว่าที่ไทยไม่มีก็เลยใช้รสหมูสองช้อนนะอร่อยเพราะอันนี้แหละสองแก้วนะ
อ่า เอาเหรอ
วันนี้ต้องใส่เยอะ
อืม
หนึ่ง ผมก็อยากจะกินกิมจิแบบเผ็ดๆนะครับทุกคน อันนี้พริกป่นไทยนะ จริงๆผมก็ไม่อยากจะใส่รวมกันนะครับ เพราะว่าสีไม่เหมือนอ่ะทำให้กิมจิแบบสีส้มก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ใส่น้ำ
เออกิมจิครั้งนี้ดูแบบว่ามีตั้งใจทำอ่ะอันนี้ดูแบบว่ามีแบบนู่นนี่นั่นแบบวิธีเยอะ
อันนี้รู้สึกแบบ professional นะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน
ดูตั้งใจทำนะวันเนี้ย
วันนี้ตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจแบบที่สุดแล้วตอนนี้
ไม่ให้เขายุ่งเลยนะกลัวจะไม่เป็นกิมจิเหรอ
ใช่แล้วก็อยู่ตรงนี้ใส่ผักอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับทุกคนต้นให้ต้นหอมก่อนนะเธอเมื่อนะเธอซื้อผักอะไรมา
ซื้อผักมามั่วจ้ะ
เอาเอาใส่ไหมวันนี้แบบเหมือนกิมจิฟิวชั่นอ่ะใช้วัตถุดิบไทยด้วย
เดี๋ยวเขาไปเอาผักมาให้แล้วกันนะจ๊ะ
จ้าใส่อันนี้ด้วยนะต้นอะไรก็ไม่รู้ของส้มมา
โตเมียว อร่อยนะเธอ
กระเทียม เอาน้ำตาลครึ่งแก้วนะครับน้ำตาลต้องใส่เยอะอร่อยนะ Top secret อีกรอบหนึ่ง
อันนี้คือ
ชูรส
ชูรสแหมรู้จักเลยนะชูรส
ชูรสหนึ่งช้อนนะ อร่อยเพราะว่าตรงนี้แหละ
เทลงไปรวมกัน อันเนี้ยนะเอาไปสวัสดีพวกป้าๆได้เลยนะเนี่ย
การกำจัดมันนะให้นาทิพย์บ้างให้ยายออมบ้าง
ยายอองบ้างใช่
เออ
ทุกคนอย่าเพิ่งคิดอ่ะอันนี้ยังไม่รู้เลยอร่อยหรือไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยก็ให้คนอื่นไม่ได้
เขาไม่รู้หรอกว่ากิมจิจริงๆรสชาติ
เดี๋ยวนะผมก็ลองชิมแป๊บหนึ่งนะ
เขาว่าอร่อยที่ไหนรู้ป่ะ
ว้าว
ชูรสกับเธอนี่แหละรสดีเธอนี่แหละ
เฮ้ยอย่าใส่มากนะพี่เอกับผมน้อยอยู่
미쳤다. 와 진짜 맛있다.
อันนี้คือพูดผิด
맛있다. 너무 맛있다. อยากจะลองชิมไหม
อยากจะ
ต้องเช็คลิ้นคนไทยบ้างอ่ะจะได้ แบบ รู้ไง
ไม่เอา original ให้คนคนไทยกินเนาะ
อันนี้คือ original แล้วไง
เอาละ
ก็เลยเธอก็กินแล้วก็ถ้าแบบมีอะไรขัดขัดบอกเขาได้ซ่อมได้
ถ้าอร่อยแม่จะพูดว่าอะไรรู้ไหมอร่อยเหาะ
<laughs> ไม่เคยเห็นแม่พูดคำนี้เลย
ใช่ <laughs> ปกติอะแบบคุณยายทำกิมจิอยู่ใช่ไหมเด็กมาอยู่นั่งข้างๆอะคุณยายทำให้อย่างนี้กินนะเออ
รออ้าปากใช่ไหม อร่อยนะ
ผมรู้สึกว่ามีอะไรขัดขัดนิดนึงแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
หวานเปล่า
ช่วยผมนิดนึงได้ไหมครับ
ได้
ตรงนี้ใส่น้ำตาลให้หน่อยนะครับนิดนึงนี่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 อันนี้ชูรส
เอาเหรอ
อีกเอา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 อีก
อย่าหวานมากดิพอแล้ว
รู้สึกว่านี่ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ
ทำกับข้าวปีแล้วเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
ไม่ใช่นะครับแม่ผมรู้สึกว่าชูรส <laughs> ชูรสกับรสดี
<laughs> ปกติไม่เคยใส่
เหมาะสม อร่อยแล้วอร่อยแล้ว อร่อยก็ชูรสนี่แหละ
ทาใจเย็น
ค่อยๆทาทุกคนคิดว่าอยู่ตรงนี้ใส่เยอะใช่ไหมครับแต่จริงๆใส่ไม่เยอะนะใส่ให้ให้แบบแบบสีแดงๆพอดีพอดีนะครับอยู่ตรงนี้ใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทุกคนอ้วนขึ้นนะ
ๆบีบ ต้องบีบใช่ไหม
อืมบีบเอาชิ้นใหญ่มาสวยโหให้อย่างนี้นะชิ้นสุดท้ายมาอย่างนี้นะ
ดูมาเหรอ
อืมทุกคนเห็นไหมครับผมก็อยากกินกิมจิแบบตอนๆอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวนะเก็บไว้แบบหนึ่งวันสองวันก่อน ถ้า รสชาติโอเคอะผมก็แจกแจกให้คนอื่นดีกว่าเอออันนี้ต้องวางให้แน่นๆนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ใส่ไม่แน่นใช่ไหมครับลมเข้ามานะถ้าลมเข้ามาก็กิมจิเป็นไม่อร่อยนะครับ
เอ้ย
อันนี้หมูใส่ หมดเท่าไหร่น้ำมันประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน ข้างในเห็นไหม ถ้าเขาอยากจะทิ้งตรงนี้อ่ะ
เขากินจ้ะ
กินนะอุ๊ย
อุ้ย <laughs> เขาเก็บไว้กิน
มาดูดิ ไม่ได้กินกับกิมจิไม่อร่อยได้ยังไงทุกคน นิ่มมากนิ่มนุ่มแบบไม่อยากจะบอกอะแล้วก็สุดท้ายกิมจิของเรานี่เอากิมจิชิ้นนี้ละกันนะโอ้โห แล้วก็ทุกคนผมมีข้าวญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะข้าวใส่กิมจิปุ้มนะข้างบนปุ้มนะต้องทำอย่างนี้กินนะ
อืม กินข้าวในสวน สไตล์เกาหลี เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยมากไม่โกหกรู้สึกแบบซื้อมากินจริงๆ ว้าว
ผักกรอบๆเนอะ <laughs> หาอะไร
ว้าว ว้าวอร่อยมากอร่อยถึงแค่ไหนเธอรู้ปะ
หยิบตะเกียบผิด
เพราะว่ามันไม่สนใจไงสนใจแต่นี่ไงจริงๆวันนี้ไม่ต้องมีหมูก็ได้นะครับทุกคนเข้ากับกิมจิก็จบแล้วนะ
กินแล้วหายคิดถึงเกาหลีไหมจ๊ะ
คิดถึงเยอะกว่าปกติ
<laughs>
ถ้าคนที่แบบกินไม่ professional ใช่ไหมครับทุกคนกินแบบคำเล็กๆนะแต่คนที่กินแบบ professional ใช่ไหมครับคำใหญ่
ชัดๆหน่อยจ้ะ เอาเลย ได้ยินเสียงเคี้ยวไหม จะ ไม่ปัดหน่อย
อืม ว้าวทำไมกิมจิในวันนี้อร่อยมากอ่ะ
เพราะว่าเป็นสูตรใหม่เราไง
อันนี้พูดตรงๆนะครับกิมจิในวันนี้อร่อยกว่ากิมจิของแม่เกาหลีนะแม่ผมขอโทษนะแต่ว่าอันนี้แบบเรื่องจริงอ่ะแม่
ถ้าเขาเขากินไงรู้ป่ะเอากิมจิห่อหมู
อืมต้องกินกับข้างในกิมจิด้วยนะดิเธอ
นี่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 
กิมจิใช่ไหมครับทุกคน ใส่หมูปุ๊บโอ้โหไปเลย โอ้แล้วก็
อืม
อืม ว้าวอร่อยนะครับทุกคน กิมจิเหมาะกับข้าวมากเลยอ่ะต้องกินข้างในเยอะๆนะครับทุกคนข้างในก็อร่อยเหมือนกัน
นี่คือเสียงหมูกรอบนะ
ย้ายไปใช่ไหมครับต้องกินอย่างนี้นะ เธอรู้ไหม
อืม
วันนี้ผมก็บอกทุกคนว่า top secret แล้วใช่ไหมครับจำแค่ top secret อย่างเดียวทำให้กิมจิอร่อยได้
ผงชูรสกับรสดีเนี่ยนะคนไทยรู้จักดีนะคนดูนี่
อือหืออือหือ จริงๆเธอรู้นะทำยังไงให้แบบกินอร่อยเนาะ
เขาคบกับเธอมากี่ปีแล้ว
เดี๋ยววิธีนี้เขาก็ไม่สอนเธอนะ
ดูใน YouTube ไง
ถ้าดูใน YouTube มาเกี่ยวอะไรกับเขากับเขากี่ปีอะ
ตอนที่ยังไม่คบกับเธอใช่ไหม
อืม
เขายังไม่รู้เลยเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้คืออะไร
ไม่จริงหรอ
จริงเขารู้ว่าเกาหลีก็คือเกาหลี
ตุกๆหรือว่านั่งแท็กซี่ใช่ไหมครับคุณลุงอ่ะถามทุกครั้งเลย
อืม เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เหรอ
เออ
เขาไม่รู้จริงๆเพราะเขาไม่ได้สนใจเกาหลีไงทางนั้นทำแต่งานไม่ดูซีรีส์เกาหลีด้วยไม่ดูไม่รู้จัก
กิมจิในวันนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะไม่เขาไม่กินหรอก
ใช่ไหม
อืม
กิมจิในวันนี้อร่อยกว่ากิมจิของแม่นะแม่เกาหลี
เขาไม่เคยกินของแม่เธอ
เธออย่าเชื่อแม่เกาหลีเยอะ
อย่าเชื่อเธอเยอะเธอชอบอวยตัวเอง
ไม่ใช่ แม่เกาหลีอะซื้อกิมจิมาแพงๆใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็ชอบบอกว่าทำเองเขาก็ดูถุงขยะใช่ไหมมีอีโฮดังปิ๊บเลย
คิดถึงแม่ไหม
กินกิมจิแล้วก็คุยเรื่องเกี่ยวกับแม่ น้ำตาจะไหลอ่ะแต่ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งร้องไห้กินอร่อยอร่อยไปก่อน
<laughs> เธอรักเขาชน
น่าเกลียดมากไม่มีทางเลือกเลยพูดเร็วขนาดนั้นนะ
มาชนอีกรอบหนึ่งเงินเดือนขึ้นชน <laughs> กรอบอร่อย
กินไม่ไหวแล้วอิ่ม
เผ็ดเผ็ด ยูน่ะเป็นคนที่กินผักยากวิธีนี้แหละที่ทำให้ยูนกินผักง่าย
แล้วรู้สึกว่าพวกวันนี้ผมก็กินแบบโอเวอร์ไปเนาะกินเยอะไปจริงๆแล้วก็ ช่วงนี้ผมก็เป็น professional เกี่ยวกับทำกิมจิแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะใช้ผักไทยทำกิมจิใช่ไหมก็กินได้แต่ว่ากิมจิในวันนี้อร่อยมากถ้าผมอยู่ที่เกาหลีหรือว่ากับเกาหลีใช่ไหมครับยังไงยังไงก็ซื้อกินแล้ว <laughs> สู้กับแบบซื้อกินไม่ได้แต่ว่าทำกินเองก็อย่างนี้ก็โอเคผมรู้สึกว่าแจกบ้านอื่นได้นะเธอคิดว่าได้ไหม
ได้ค่ะ up level skill เอ้ยเธอผมเธอมันมันมันเห็น
ได้ ใช่ไหม เห็นอะไร
เห็นแหว่งแหว่งอ่ะโอ้โหโอ้โหมั่นใจมั่นใจ
แล้วก็ทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับใครผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ